เซอร์ไพรส์ กัญจน์เจ้าของตำนานปิ้งไก่ เปิดโมเมนต์หวานดาราหนุ่ม เห็นแล้วเขินทั้งโซเชียล เปิดตัวหรือเปล่า ต่อไปคงไม่มีฉากปิ้งไก่แล้วแหละ คอมเมนต์แซวกันสนั่น เซอร์ไพรส์กัญจน์ ภักดีวิจิตร เปิดโมเมนต์หวานดาราหนุ่ม ทั้งจับมือทั้งหอมแก้ม เห็นแล้วเขินกันทั้งติ๊กต็อก เจ้าของตำนานปิ้งไก่ กอล์ฟ กัญจน์ ภักดีวิจิตร บุตรชายของฉลองภักดีวิจิตร ผู้กำกับดัง โพสต์ภาพจับมือชายหนุ่ม ขณะกำลังเดินอยู่ด้วยกัน ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โมเมนต์โรแมนติก พร้อมแคปชั่นว่า เพราะทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ งานนี้มีทั้งคนบันเทิงและเพื่อนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆ อาทิ น้ำตาลพิจักขณา นางเอกสาวก็คอมเมนต์ด้วยว่า อะ ยังไง ต้องนัดกันแล้ว หนุ่มกอล์ฟก็ตอบว่าจ้า ด้านยุ้ยจีรานันท์ก็แซวเช่นกันว่า ขอด้านหน้าค่ะ หนุ่มกอล์ฟก็ตอบว่า อุ๊ย ขณะที่ติ๊กต็อกของหนุ่มกอล์ฟยังเผยโมเมนต์หวาน มีการหอมแก้มกัน ดูแล้วเขินไปอีก ยอดวิวทะลุกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านแล้ว ท่ามกลางคอมเมนต์แซวกันน่ารัก อาทิ ต่อไปคงไม่มีฉากปิ้งไก่แล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเราต้องเขินตามเขาด้วยล่ะ ทำไมดูจะยี่สิบครั้งแล้วยังยิ้มอยู่ พระเอกในดวงใจตลอดกาลเป็นต้น โดยชายหนุ่มคนดังกล่าวคือ เควิน หรือเคกิติพันธ์ทันใจ นักแสดงหนุ่มจากละครหลายเรื่องของอาหลอง ฉลองภักดีวิจิตร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ